MIETV Make IT Easy
ช่วงนี้สนับสนุนโดย บานาน่าไอที
กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการ MIETV คุณรู้อยู่แล้วว่า MTV มีการจัดอันดับชาร์ตเพลงยอดฮิต แล้วจะอะไรกับรายการ IT รายการ IT ที่ง่ายสำหรับคุณที่สุด คือรายการ IT ที่จัดอันดับชาร์ตอุปกรณ์ IT ที่ขายดีที่สุด และวันนี้ซีจัดอันดับให้คุณดูเรียบร้อยง่ายมากๆค่ะ ไปดูเลยค่ะ My Chart ช่วง My Chart My Chart เริ่มจากอันดับที่ 5 Tablet Acer Iconia Tab A500 32 กิก อันดับที่ 4 Tablet Samsung Galaxy Tab 8.9 อันดับที่ 3 Tablet Samsung Galaxy Tab 7.0 Plus 3G Wi-Fi อันดับที่ 2 Tablet Samsung Galaxy Tab 7.7 Metallic Silver และอันดับที่ 1 สัปดาห์นี้ได้แก่ Apple iPad 2 Wi-Fi 3G 16 กิก คุณผู้ชมรู้จักคำว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์ไหมคะ เวลาอุปกรณ์ไอทีของเราเสียแล้ว หรือคุณไม่อยากจะใช้มันแล้ว มันจะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ ไม่เคยมีใครคิดเลยว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้มันจะไปอยู่ที่ไหนได้บ้าง วันนี้หลังจากมีกระแสของ iPad 3 เชื่อว่า iPad ของบางคนก็ กึ่งๆจะเสียแล้ว หรือบางคนเสียไปแล้ว หรืออยากที่จะเปลี่ยน วันนี้ที่มีไอเดียอะไรกวนๆให้คุณได้ดูว่าคุณจะทำยังไงกับ iPad เก่าของคุณได้บ้าง ช่วง My Easy คุณจะทำอะไรกับ iPad เก่าที่เสียแล้ว อากาศร้อนๆในกรุงเทพแบบนี้แน่นอนว่าฟังก์ชันแรกที่คุณสามารถนำ iPad เก่าไปใช้ได้ก็คือทำเป็นพัดค่ะ หรือบางทีแดดร้อนๆแดดแรงๆ ก็ทำเป็น ที่บังแดด ฟังดูน่าสนใจดี แล้วก็ทำได้เลยด้วยอะ่ะ ไหนๆ iPad เก่าก็เสียแล้วคงทำประโยชน์อะไรไม่ได้มาก เราก็เอามาทำเป็นอุปกรณ์กีฬาเป็นไงดีคะ แบบปิงปองแนวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เอามาใช้แทน ไม้ปิงปองค่ะ เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ iPad ที่เสียไป นี่ตีแรงด้วย เมนูร้านอาหาร ร้านอาหารสมัยนี้ไฮเทคทั้งนั้น ในเมนูร้านอาหารก็เป็นแผ่น เราสามารถเพิ่มความไฮโซของร้านด้วยการปริ้นเมนูมาแปะบน iPad ซะเลย รับรองว่าเป็นผลดีของทางร้านและสิ่งแวดล้อมเลยเลยค่ะ รับรองเลยว่านอกจากลูกค้าจำร้านเราได้แล้วเนี่ย แน่นอนว่าต้องพูดต่อให้ได้อีกด้วย อันเนี้ยในกรณีที่ iPad เสียสนิทเลยนะคะ และดูโหดแต่อาจจะเป็นไปได้ เป็นเขียงสับหมูหั่นผักไปเลยเป็นไงสำหรับแม่บ้านหรือคนชอบทำอาหาร หลายคนคงอยากมีเขียงใหม่ อยากมีเขียงไฮโซ ราคา 20,000 เราสามารถนำ iPad ที่เสียแล้วมาเป็นเขียง อย่าสับแรงไปนะ เดี๋ยวกระจกแตก เป็นกรอบรูปราคาแพง นี่สีว่าเหมาะสมมากที่จะเอา iPad ที่เสียแล้ว มาทำเป็นกรอบรูป เอามารองไว้ข้างหลังนะคะ เพื่อไม่ให้ iPad ล้มก็หาอะไรมารองไว้หน่อย แล้วก็เอารูปแปะเข้าไป แค่นี้ง่าย ข้อ 8 กระดานไวท์บอร์ดไหนๆก็ถือกระดานไวท์บอร์ดอาจจะไม่ค่อยเท่ ก็เอามาแปะแล้วก็เขียนอ่ะว่าง่ายๆ เป็นเหมือน แผ่นรองเขียนก็เท่ไม่เบานะ เป็นสเก็ตบอร์ด อีกวิธีที่จะโชว์ hardcore นิดนึงก็เอา iPad ที่เสียแล้วมาติดล้อทำเป็นสเก็ตบอร์ดจิ๋วแน่นอนละคราวนี้เจ็บตัวชัวร์ อ้าว เวอร์ไปอะคะ ถ้ายังไม่เสียนะ iPad ยังสามารถทำงานได้อยู่ จับมา modify ซะเลยค่ะ modify เป็นอะไรบ้างอะเหรอ ไปดูสิคะ แต่ถ้าเก่าแล้วยังไม่เสียมา modify กันสักหน่อย เป็นกีตาร์เอามาแปะบนบอร์ดแล้วเล่นเป็นกีตาร์ก็เท่นะคะ เอามาประดับในรถซื้อขาตั้งอีกสักอัน แล้วก็แช่ไว้อยู่ในรถนั่นแหละค่ะ หรือว่าจะเอาไปเป็นเครื่องเล่นเพลงวิดีโอในรถก็เท่นะ แปะหลังคนขี่จักรยานหรือแขวนหางช้างใช้แทนซีดี ครีเอทีฟสุดแล้วนะเนี่ยทำติดหลังแปะเสื้อทำป้ายบอกสัญญาณรถยนต์ก็ได้นะ คุณควรจะไปแต่ง iPad ให้ไม่เหมือนใคร เพิ่มความโดดเด่นลดปมด้อยเพิ่มความมั่นใจ และอื่นอีกมากมายค่ะ เอาเป็นว่าพูดต่อไม่หมดต่อเป็นเครื่องพิมพ์ดีดไปทำเป็นแม็กรุ่นแรก หรืออะไรก็ตามที่คุณคิดต่อยอดอาจจะคิดได้ดีกว่านี้ และนี่ก็คือไอเดียเพี้ยนๆในการใช้งานอุปกรณ์ที่คุณมีอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ได้เสียแบบจริงๆจังๆเลยเนี่ยนะคะซีก็เชื่อว่าจริงๆคุณน่าจะยังคงใช้งานมันอยู่ได้ ดีตามปกติ บางคนบอกว่าอยากเปลี่ยนรุ่นใหม่เพราะว่าใช้งานเยอะอยากใช้งานได้เร็วขึ้นทำงานได้ดีขึ้น อันนี้ซีก็แนะนำให้สามารถซื้อได้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีดูความคุ้มค่าในการใช้งานของตัวคุณเป็นหลัก เพราะว่าถ้าคุณไปนั่งเปลี่ยนอุปกรณ์ไอทีเป็นเครื่องใหม่เครื่องใหม่เครื่องใหม่เพื่อจะไปอวดกันซีเชื่อว่าไม่คุ้มแน่นอน แต่ว่าถ้าเปลี่ยนมาได้ใช้คุ้มเงินในกระเป๋าแน่นอนค่ะ ก็ลองพิจารณาดูแล้วค่อยไปดูประสิทธิภาพในการใช้งานแต่ละฟีเจอร์ว่าจะเหมาะสมกับการทำงานของคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ ช่วงนี้พักสักครู่แล้วช่วงหน้าเดี๋ยวจะพามาดูเรื่องของปัญหาไอทีใครๆก็มีปัญหาทั้งนั้นแหละ MIETV Make IT Easy.